เด็กๆเตรียมใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ หกสิบหก ค่ะ คำสั่งนะคะ เด็กๆตัดภาพตึก ต้นไม้ และอาคารต่างๆ ปะติดลงในกรอบเพื่อสร้างภาพแผ่นดินไหวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะคะ ว่าภาพที่เราต้องตัดมีอะไรกันบ้าง มีรูปบ้านค่ะ ผุพังเสียหายเลย รูปรถ รูปตึก ต้นไม้ ลำต้นนะคะ เป็นภาพที่เกิดจากการแผ่นดินไหวค่ะเด็กๆ เลยทำให้ ตึก ต้นไม้ รถ และบ้านเกิดความเสียหายค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดรูปต่างๆ ลงบนกระดาษเลยค่ะ เด็กๆควรระมัดระวังในการใช้กรรไกรด้วยนะคะ ควรให้คุณพ่อคุณแม่คอยประคองมือของเด็กๆ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ ตัดตามรอยปะเลยนะคะ และครูพลอยก็ตัดชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปติดบนกระดาษกันเลยค่ะ เด็กๆสามารถเลือกติดได้ตามจินตนาการเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ภาพแผ่นดินไหว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั่นเอง เด็กๆสามารถติดได้ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ และอย่าลืมถ่ายผลงานส่งให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกิจกรรมสนุกๆแบบนี้กันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูพลอยต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ